ตัวไหนก็ได้ไอ้สัตว์มาเด
ไปเลยมึงปล่อยมาเลยมึงปล่อยเลย
อุ้ยเยสอุ้ยเยส
ไม่ไหวกับ
นี่คือจะโชว์อะไรอ่ะ ไม่ได้สัก
จะแพ้จะแพ้จะแพ้
นี่ไม่เขตโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ได้สักแผล
มันยังไม่ได้
มี
ไม่ได้พี่เราไปเลย
มึงโดนไหมเนี่ยบอล
ตายไปตายบอกมาพอก่อน
อะไรกูยังไม่ตายครับกูยังไม่ตาย
ไม่ขอได้ตำรวจขอเล่นขอเล่นตำรวจขอเล่นตำรวจครับขอเล่นขอเล่นขอเล่นได้ไหมครับคุณตำรวจขอเล่นได้ไหม
ตำรวจแป๊บนึงครับ
ไม่ปล้นครับ
สู้กูเซนะอัศวินดาวไนท์อ่ะหมัดพวกกูเร็วกว่าซุปเปอร์คาร์ที่ฟาดไฟอ่ะหมัดกูเข้าที่หน้าตอนที่มึงได้ชาร์จไว้แล้วพ่อไม่ได้สอนไอ้สัสกาดามพวกกูตากันเย็นอัศวินน้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแก๊งตากันเย็นกูเรียลฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลเดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงอ่ะไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูมากับแก๊งก็พวกกูมาเป็นคอนโดกัญชากูเต็มกระเป๋าพวกกูมาในคอนโซลเอ้ยอ่ะกูพาเมียนั่งมาแลมโบอ่ะกูเซิร์ชกับเมียมึงชี้อยากกระโดดกูคอมโบอ่ะเฮียอะไรมึงก็ลองทำมาดูดิจะนินทาทำควยอะไรมึงเจ๋งมากก็ลองดิพวกส้นตีนนี่กูไม่สนถ้าเจอหน้าเดี๋ยวกูถีบกระดางในกูแข็งสัตว์มาพูดมากเดี๋ยวกูดีดเลยเชี่ยกูโคตรจะไฮอ่ะแล้วใหม่กูฟรีสไตล์กูต่อยพวกมึงให้หลับให้มึงดับจนพ่อมึงตายอ่ะกัญชากูเต็มกระเป๋าพวกเชี่ยนี่อยากจะไฮอ่ะกูบอกว่าไม่ต้องเหงาคืนนี้พวกมึงได้หลับสบายหลับสบายคาหมัดก็โดนกูซัดปลายคางก็พวกกูโคตรจะโหดกับหมัดกูซัดละคายตาพวกเชี่ยนี่แม่งไม่รู้เชี่ยไปไกลๆตาก่อนกูซัดกระเด็นในที่ที่มึงกระจายมาพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเวย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแก๊งตาก็เย็นกูเรียลฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลเดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรงทอสเชื่อกูมากับแก๊งมึงตัวในอวกาศตอนกูต่อยมึงไม่เห็นหมัดเชี่ยหมัดกูต่อยอากาศหมัดกูลำจากดาวพุธไปไกลยันพลูโตอ่ะหมัดกูโคตรจะไหลเชี่ยหมัดกูโคตรจะฟลออะไรกูมีเป็นบึกเชี่ยกูใช้ก็ใช้ไม่หมดไอซ์เอามาเน็กที่กูมีมันยังไม่หมดกูขี่จรวดบนท้องฟ้าสู่ความบังหวานอันไกลโพ้นพวกกูนำมันกี่ก้าวเชี่ยกูนำไปไกลโพ้นได้แต่กูชั้นสูงชนชั้นกูผ่าสูงไม่เหมือนพวกมึงที่ปลายแถวอยู่หลังหินมาจากหลุมก็พวกกูมันแนวหน้ากูนำทัพเป็นจ่าฝูงแต่มึงได้แค่ในรูอย่างทำเป็นซ่าในผ่านหลุมพวกมึงได้แค่มนุษย์จะโชว์เฟกแอคหรือทำรวยแม้พวกมึงอย่าไล่กูเรียกชีมาอมควยอ่ะพวกมึงได้แค่เห่ามาเจอกูพลาดมึงคงซวยดังไหนกูไม่เล่นด้วยถ้าเจอหน้ามึงเจอมวยย่านในการคุยพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเปรย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลาตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำดาร์กไนท์กูมากับแก๊งตาก็เย็นกูเรียลฟักบิชไม่ได้แซงฟิลกูไลเดอะบอสเชื่อไม่ค่อยจะแพงไฟกูแรงแต่ทอสเชื่อกูกาแดมพวกกูตาก็เย็นอ่ะสเปรย์น้ำยากับคิงสู้กูสีดำไม่ดูสายแบบดานทำเมนะดีเคกูสีทองอลามสายไม่อยากจะบินจะวัดกับกูไม่ลา ตัวไหนว่าเจ๋งตัวไหนที่อยากจะชิงอัศวินดำ Dark Knight กูมากับแกงตาก็เย็นกู real fuck ไม่ใช่ไม่ได้แซง feel กู like the boss เชื่อไม่ค่อยจะแพงอะไฟกูแรง the torch เชื่อกูมากับแกง